คนอื่นก็เปลี่ยนนะพี่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกสีนี้ก็สวยอยู่แล้วครับ เอาตรงๆนะพี่ไม่มีตังค์เปลี่ยนหรอก จน
เอ้า
คนมันจนอ่ะเข้าใจปะ คนแม่งจน เดินโคตรรั่วทำไมอ่ะ อ่าฮ่าได้เยี่ยทักลี่ไอสัตว์
ฮะฮัลโหลครับมีแฟนยังครับผู้หญิงคุณคุณผู้หญิงมีแฟนยังครับชื่อม่วงนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ไอ้เหี้ยทักลี่
ชื่อม่วงนะครับ
คนไหนทักลี่อ่ะทักลี่
อ่ะ
คนที่ไม่ใส่
เดินนี่ทักทักทักลี่คนที่ใส่หมวก
โทษครับโทษครับ
ใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกพี่ม่วง
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกเหรอ
ใช่ใช่
ทักลี่
ว่า
ถ้าแบบว่าเอาฟูเรียมาให้จูนได้ไหมสูตรทักลี่อ่ะ
ได้อุ้ยสบาย บอกเลยว่าโคตรแรง
เพราะว่าคันมิเกที่เก็บไปอ่ะ
ไหนๆก็บอกว่าเป็นเหี้ยทักลี่แล้วกูนัวเลยละกัน
มันเกาะถนนไง
โคตรแรงบอกเลยถ้าให้ทักลี่จูนอ่ะ
ไอ้กอดวะเนี่ย
ไหนๆก็บอกว่าเป็นเหี้ยทักลี่แล้ว
ดีอันนี้จริงจัง
ไม่
กูนัว
เพราะว่า
แต่มีอะไรจะบอกด้วยว่าคนที่กอดนั่นน่ะตัวจริง
เลยละกัน
ใช่เหรอ
ใช่ผมอยู่นี่ เคลียร์กันเลยนะ
ว้าว
อะไร อะไรโง่หืม
ไม่อยากให้ทักลี่จูน
เฉลย
ไม่ไม่เสียไม่เสีย
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเอามาให้จูน
โคตรโหดอะบอกเลยได้
เหี้ยทักลี่สัตว์
อยากบอกเธอชื่อม่วงนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยยังโสดยังโสดยังซิงอยู่นะครับ
อ่าแจ๋วด้วยไอ้เหี้ยนี่
ดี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 ก็ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นก็
ไอ้เหี้ยทักลี่
ชื่อม่วงนะครับอยู่ เจ เค นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับกำลังหาแฟนอยู่ครับตอนนี้โสดมาก
เหี้ยทักลี่มันวิ่งไม่หยุดเลยวะไอ้สัตว์
อยากมีชู้
สัตว์ ไอ้เหี้ยทักลี่ไม่เหี้ยจริง เหี้ยทักลี่ไม่เหี้ยจริง เหี้ยทักลี่ไม่เหี้ยจริง เฮ้ยทักลี่ไอ้ทักลี่ทักลี่ทักลี่อยู่ไหนวะวันนี้กันดิ อยากเป็นเด็กอ่ะไอ้ทักลี่พี่อยากเป็นเด็กอ่ะพี่อยากเป็นนอนอ่ะพี่อยากเป็นนอนทักลี่ทักลี่ทักลี่
อะไร
พี่อยากเป็นนอนอ่ะเป็นนอนอ่ะขอเป็นนอนหน่อยดิ
ฮะ
จะไปนอนแล้วแป๊บเดียว
นี่ไงก็เนี่ยตัวนี้ไงก็นอนเนี่ย
ผักมานี่เร็ว เดี๋ยวเราไปทำงานแล้วเว้ยผักมาเร็ว
ไม่เป็น
ชุดละ
ตัวนอนน่ะตัวเด็กอ่ะ
เฮ้ยเฮียม่วง มึงทำ
เอ้ย
เฮ้ยเสียงหมา
เฮียอะไรเนี่ย
เพื่อน
ที่ไหนวะเสียงโคตรดังเลยใครวะ
เพื่อน
ไอ้เชี่ยนี่
แม่ง
มึง
มึงใคร
เสียงดัง
มึงรู้ป่าว
อ่ะมึงใครอ่ะมึงเอาแม่งดิ
ตัวไหนตัวจริง
ว่าตัวจริงตัว
เอาแม่งดิ
ตัวไหนตัวจริง
ไหน ตัวจริงตัวอ้าวมึงเป็นเพื่อนกูมึงต้องเดาให้ออกดิ
เอ้ย เอ้ยทำผมทำไมทำผมทำไมทำ
ตัวเนี้
โอ้
ผมทำไม
ยตัวเนี้ยตัว
ยกู
เฮ้ย
ปลอม
อันนี้กูไอ้เหี้ยกูจะ
เฮ้ยจะตายจะตาย
ปลอม ตัวปลอมปลอมเนี่ยตัวปลอม
ตาย อ่าได้ความว่ามิตรภาพไม่มีอยู่จริงเนี่ยพวกมึงจำกูไม่ได้ไอ้สัตว์
เออจำไว้จำไว้จำไว้ เฮ้ยเฮ้ยตีผมทำไมเนี่ยผมทำอะไรผิดเนี่ยฮะ
กูจะตายกูจะตายจริงจะตายจริงเหลือทีเดียว
ตัวไหนตัวจริงสรุปตัวไหน
จะจะตาย
เหลือทีเดียว
ตัวจริง
แล้วจะตายแล้วจะตาย
เหลือทีเดียวอย่า
ไอ้
แล้วจะ
อย่า
ไอ้
ตายแล้ว
เอ้ย
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
เออ
เดี๋ยวกูใส่ flare กูใส่
แท็กซี่
มีอะไรมีอะไร
flare ละ
แท็กซี่
มีอะไร
ตัวกูมี flare ไอ้สัตว์
มึงอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่คนนั้นคนนี้เออว่าไง
คนไหนอะ
ไหนคนไหนอะ
คนนั้นน่ะใกล้ๆนั่นน่ะเออนั่นแหละว่า
กูมี flare ตัวนี้ นา
เออ
ยกมือดิ
เรียวนอนมาเร็วนอนอ่ะ
กูไม่เห็นแฟร์
แปดห้าเจ็ดเป็นนอนอยากเป็นนอน
อย่าไปนอนเฮียอะไร
เออปัญญาอ่อนด่าดิ
จะเป็นนอน
ด่าดิ
ปัญญาอ่อนไอ้เฮีย
เออเนี่ยชัดนะ
อ้าวมันด่าแล้วมึงก็เปลี่ยนให้กูดีกูยอมให้มันด่าเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ฮะ แค่นี้เอง
<laughs>
หล่อปะ
แค่มึงก็ไม่รู้แล้วว่ากูอะคนไหน
เออ
รู้ดิ
หล่อปะ
เปิดครับพี่แต่ตอนนี้สภาพพี่ซอมบี้
แทงถูกด้วยเนี่ย
เฮ้ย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 
พี่ยังไม่ได้นอนอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยากให้แบบมีไอ้ม่วงสองคนแล้วมีสองคนวะเดี๋ยวเบิกรถสี่แม่ง
เออเอาไอ้ม่วงสักสี่ตัวได้ปะอย่างเงี้ย
เหี้ยอะไรก่อน
ได้ปะ ไอ้ม่วงสักสี่ตัว
เฮ้ยเหี้ยอะไร
ไปปั่นประสาท
นี่มันนี่มันนี่มันพี่ม่วง
ก่อน
family ป่ะเนี่ย
ได้ปะ
โอ้
โอ้ไม่ไหววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาสาวก่อนเดี๋ยวไปป่วน
อ่
เออใช่
สาวก่อน
ากูว่าละสรรหาไอ้เหี้ย ดักลี่เอาให้พี่เป็นนอนก่อนจะไปนอนเนี่ยขอไปนอนหน่อยดี ดักลี่เป็นไหนวะ เหี้ยมึงตีกูจะตายอ่ะกูใส่เกาะด้วยไอ้เหี้ยเปลืองเกาะจัด
มันไปหาสาวแล้วดิ แล้วมึงใส่เกาะมึงใส่เกาะทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มาดิไอ้ไอ้ม่วงม่วงไอ้ผักไอ้ผักมาเร็วผัก
เออเออ
กูไปเปลี่ยนไปตัดผมก่อน ถอดถอดหน้ากากก่อน เออตัดผมใหม่ก่อนไอ้ม่วงมาเร็ว
มึงต้องมึงต้องใส่ flare ไม่งั้นมึงจะโดนปลอมแปลง
รถรถอยู่ตรงนู้น รถอยู่ตรงนู้น รถอยู่ตรงนู้นรถอยู่ตรงนู้น
ไหนวะ เฮ้ยมาเร็วกระบะพันแก่งกูไปเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนทรงผมแป๊บนึง
เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเอง
พาไปร้านตัดผมดิ
เดี๋ยวขับเอง
เป็นสุดหล่อหน่อยเนี่ย ดูทำไมม่วง
เฮ้ยไอ้ม่วงคนนู้นเขาก็ม่วงเหมือนกันนะน่ะทั้งตัวเลยน่ะ
ไหน
เนื้อคู่มึงเปล่านั่นน่ะ
เฮ้ย สักหน่อยไปละ
ไอ้ม่วงมึงจะจะอาดันไม่พูดกูทั้งชุดเลยเหรอไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้สัตว์
ไม่ทันละ ไปดีกว่า
ส้นตีนนี่เหมือนกูมีอ่ะยาตังยังไม่มีเลย เฮียทักลี่แม่งเฮียจริงไอสัตว์มึงรู้ว่ามันปลอมเป็นตัวกูตอนแรกแล้วมันทำไงอ่ะเฮียแม่งไปกอดนัวสาวเว้ยตรงหน้าตู้แพนด้าไอ้เฮีย
ทำไง ใช่เหรอเฮียจัดอ่ะ
โคตรเฮียเออ
แต่มึงก็ชอบนี่
แล้วกูโบยทักลี่
มึงก็ทำประจำอ่ะ
ไม่ชอบกูไม่ทำ
กูจำได้
ไม่ทำกูกอดแต่เพื่อนแต่ฝูงอ่ะขอกอดหน่อยได้ป่ะเพื่อน้
โอ
เอาเอาไอ้ผักเอาเอา
รถมันรถมันเบารถมันเบา
เอา เฮ้ยมึงมีแอลกอฮอล์หรือเปล่าเพื่อนเมื่อคืนหนักหรือเปล่า
กูลืมไปว่ารถมันเบาต้องไอ้นี่ต้องค่อยๆแตะ
เมื่อคืนแล้วหนักหรือเปล่าผักชี
มีกล่องไหมอะใครมีกล่องมั่งอ่ะ
ไม่มีเลยในตัวมีแต่ในรถ